สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกลับมาพบกับแหม่มอีกแล้วนะคะลูกค้าวันนี้ค่ะแหม่มอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะลูกค้าวันนี้นะคะเป็นวันจันทร์เลยมาบอกเลยว่าแดดร้อนมากๆเลยนะคะสำหรับนะคะลูกค้าท่านใดนะคะลูกค้าที่สนใจนะคะรถเก๋งนะคะคุณภาพดีค่ะต้องนะคะเพชรยนต์แน่นอนนะคะลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะมีรถมานำเสนออีกแล้วนะคะเป็นรถนะคะลูกค้าเป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า เป็น Toyota Vios ค่ะเป็นรถนะคะที่ติด top ไฟว์ของเพชรยนต์เลยนะคะขายดีที่สุดเลยนะคะสำหรับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ค่ะเป็นสีเทาดำนะคะมาบอกก่อนนะมีแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะที่เหลือส่วนมากจะเป็นสีบรอนซ์หมดเลยนะคะลูกค้าสำหรับลูกค้าประวัติดีค่ะเครดิตดีจัดไปนะคะออกรถไม่ต้องใช้งบดาวน์เลยนะคะเบอร์แหม่มจะเป็นเบอร์ศูนย์แปดศูนย์ค่ะสี่ศูนย์สามค่ะศูนย์หนึ่งหกสามนะคะลูกค้าเดี๋ยวแหม่มนะคะจะพาไปพบกับรายละเอียดนะคะลูกค้าทั้งภายในแล้วก็ภายนอกค่ะตามแหม่มมาได้เลยค่ะ สำหรับรถคันนี้ค่ะมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมของเขาเลยนะคะลูกค้าเป็นโฉมใหม่เป็นเจนใหม่แล้วนะคะสำหรับ Toyota Vios คันนี้นะคะลูกค้าในส่วนของทะเบียนค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของหกกไก่ชช้างแปดสามเจ็ดสองนะคะทะเบียนนี้จะได้เป็นทะเบียนกรุงเทพเลยนะคะมาพร้อมกับนี่เลยนะคะลูกค้าไฟค่ะไฟคันนี้ค่ะจะได้เป็นไฟนะคะโปรเจคเตอร์แล้วนะคะลูกค้าและยังไม่พอค่ะลูกค้ายังได้นะคะไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะติดสเกิร์ตมาให้แล้วนะคะบอกก่อนนะว่ารถคันนี้นะคะเป็นรถมือเดียวนะคะลูกค้าบอกเลยว่ารถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะ เป็นสีเทาดำเป็นสีที่หายากมากๆนะคะเพราะของเรานะคะนานๆจะเข้ามาสักคันหนึ่งนะคะลูกค้าเรามาดูกันตอนนิดนึงนะคะลูกค้าในส่วนของยางค่ะยางคันนี้ค่ะมาให้ดูเลยนะคะจะเป็นยางในส่วนของยางกู๊ดเยียร์นะคะลูกค้าดอกยาวดอกนี่เต็มใช้กันยาวๆนะจ๊ะ เรามาดูกันต่อเลยนะคะกระจกค่ะกระจกคันนี้นะคะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวเลยนะคะฟิล์มติดมาให้พร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะลูกค้าสำหรับรถคันนี้นะคะที่จับค่ะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะรอบๆตัวรถนะคะไม่มีรอยขีดข่วนนะคะลูกค้าชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีแน่นอนนะคะเดี๋ยวให้ดูค่ะ ในส่วนของยางค่ะยางหลังก็เป็นยางดอกยางเต็มๆเลยของกู๊ดเยียร์เหมือนกันนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะลูกค้าสามารถติดต่อมาได้ค่ะที่เบอร์แหม่มโดยตรงเลยเบอร์แหม่มจะเป็นเบอร์ศูนย์แปดศูนย์ค่ะสี่ศูนย์สามค่ะศูนย์หนึ่งหกสามนะคะลูกค้าอ่ะเรามาต่อกันนิดนึงค่ะในส่วนของไฟท้ายนะคะไฟท้ายคันนี้จะได้ แอล อี ดี ค่ะลูกค้าและไฟทับทิมค่ะยังไม่พอนะคะได้นะเซ็นเซอร์มาให้อีกสองจุดค่ะสัญลักษณ์ Vios ตัว E นะคะลูกค้าสวยจริงๆคันนี้นะคะลูกค้าติดสเกิร์ตมาให้รอบคันเลยนะคะแล้วยังไม่พอสั่งได้ไฟเบรกดวงที่สามอีกนะคะใครได้ไปถือว่าคุ้มนะคะรถคันนี้นะคะลูกค้าราคาแค่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะผ่อนต่อเดือน เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะสามารถผ่อนนานสูงสุดได้ถึงแปดสิบสี่งวดนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดภายในรถคันนี้นะคะ สำหรับนะคะลูกค้าภายในรถคันนี้ค่ะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะเป็นสีโอรสนะคะตัดกับนี่เลยสีดำนะคะลูกค้าภายในของเขานะคะจะเป็นในส่วนของเบาะผ้าค่ะข้อดีของเบาะผ้ามาบอกก่อนนะว่านั่งแล้วไม่ร้อนแน่นอนนะคะลวดลายนะคะนี่เลยเป็นลายตะข่ายนะคะ รถสวยมากๆเลยนะคะกุญแจนะคะยังในส่วนของกุญแจยังเป็นกุญแจไขอยู่เนาะนี่มาให้ดูเลยนะคะ ส่วนพวงมาลัยยังเป็นพวงมาลัยธรรมดาอยู่นะคะสำหรับรถคันนี้นะคะลูกค้าขออนุญาตนั่งในรถนิดนึงเกียร์คันนี้ค่ะก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะลูกค้านี่นะคะลูกค้าแอร์ยังเป็นแอร์นะคะเป็นแอร์ แอร์ธรรมดาอยู่นะคะไม่ใช่แอร์ออโต้เนาะ ซี ดี ยู เอส บี ฟังสบายๆเลยนะคะคอนโซลจะเป็นสีเดียวกับตัวรถสีดำค่ะตัดด้วยสีโอรสนะคะภายในค่ะบอกเลยค่อนข้างที่จะกว้างนะคะพลาสติกยังอยู่เลยนะคะลูกค้าแอร์แบ็กหายห่วงแน่นอนนะคะใครได้ไปไม่ต้องกลัวนะคะแอร์แบ็กคู่หน้าหายห่วงแน่นะคะ ในส่วนของนี่เลยที่เก็บสัมภาระคันนี้นะคะ ใส่บัตรใส่น้ำบัตรได้เลยนะจ๊ะ เรามาดูกันต่อเลยนะคะลูกค้าในส่วนของนะคะอ่าห้องผู้โดยสารกันบ้างค่ะ เรามาดูกันต่อนิดนึงค่ะในห้องของผู้โดยสารค่ะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะเป็นคอนโซลสีดำนะคะนี่เลยนะคะลูกค้าภายในของเขาค่ะก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ เป็นเบาะผ้านะคะลูกค้ามีลวดลายนะคะลูกค้านี่เลยนะคะข้อดีของเบาะของเบาะผ้าอย่างที่แหม่มแจ้งให้ทราบนะคะคือนั่งแล้วไม่ร้อนแน่นอนนะคะเรามาดูกันต่อเลยนะคะนี่เลยผ้ายางนะคะมีทั้งสองข้างนะคะลูกค้านี่นะคะยังไม่พอค่ะมีที่วางแก้วให้เราด้วยนะคะภายในค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะคะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะคะลูกค้าประหยัดน้ำมันนะคะเป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อยซีซีนะคะสำหรับคันนี้นะคะเติมน้ำมันในส่วนแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะคะลูกค้าในส่วนของที่เก็บสัมภาระค่ะ ที่เก็บสัมภาระรถคันนี้ค่ะซูมให้ดูนิดนึงนะคะน็อตทุกตัวนี่ไม่ขยับเลยนะคะเนี่ยมาบิดให้ดูเลยปกตินะคะอยู่ รถเดิมๆโรงงานทั้งคันนะคะลูกค้า นี่นะคะลูกค้ารถสวยมากๆเลยนะคะลูกค้านี่นะคะ ใครได้ไปบอกเลยถือว่าคุ้มนะคะคุ้มมากๆเลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดนิดนึงเนาะ ต่อมาเลยนะคะลูกค้าต่อกันที่ยางอะไหล่ค่ะยางอะไหล่นี้ยังไม่เคยใช้งานนะคะลูกค้านี่นะคะลูกค้าเม็ดอาร์ตรอยอาร์ตยังอยู่ครบเลยนะคะลูกค้าใครได้ไปมันบอกเลยถือว่าคุ้มคุ้มมากๆนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะลูกค้ารอยขีดข่วนไม่มีแน่นอนนะคะเป็นสีเดียวด้วยเป็นสีเทาดำนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะคะลูกค้าในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างค่ะจะตามมาได้เลยค่ะ สำหรับนะคะในส่วนของห้องเครื่องรถคันนี้นะคะแม่บอกก่อนนะห้องเครื่องนะคะเครื่องยนต์แห้งสนิทค่ะน้ำมันไม่เยิ้มเลยนะคะเป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะลูกค้าสัญลักษณ์มอกยังอยู่ครบนะคะรถนะคะไม่มีการชนหนักถึงโครงสร้างค่ะพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะลูกค้าโครงสร้างนะคะเป็นโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะสังเกตค่ะน็อตทุกตัวนี่แบบไม่ขยับเขยื้อนเลยเดี๋ยวแหม่มซูมให้ดูนิดนึงนะคะลูกค้า รถอยู่ในสภาพเดิมๆทั้งคันนะคะลูกค้ารถสวยมากๆเลยนะคะนี่นะคะลูกค้ารถนะเก็บงานเรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมใช้งานนะคะตั้งขายได้เลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะเบสอาร์ยังอยู่นะคะนี่เลยเขาเรียกว่าอะไรอ่าคานนะคะทั้งสองข้างยังอยู่ในสภาพเดิมๆนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะลูกค้า สำหรับนะคะลูกค้า Toyota Vios นะคะเครื่อง หนึ่งจุด ห้า อี ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะลูกค้ารถคันนี้นะคะเป็นรถมือเดียวนะคะเป็นรถเดิมๆโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานนะคะดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นนะคะออกรถนะคะ เอส ฟาส ภายในวันได้เลยนะคะสำหรับพนักงานบริษัทและข้าราชการนะคะอยู่ต่างจังหวัดนะคะมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นแน่นอนนะคะลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยนะคะและยังไม่พอนะใครที่มาออกกับแหม่มช่วงนี้นะคะแหม่มมีโปรโมชั่นนะคะลูกค้าส่งรถสไลด์ฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะคะและยังไม่พอค่ะในส่วนของประกันเครื่องเกียร์นานถึง หก เดือนนะคะลูกค้าลดค่าดำเนินการให้ หนึ่งหมื่น บาทค่ะบริการฉุกเฉินให้อีกหนึ่งปีนะคะสำหรับเบอร์แหม่มจะเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ค่ะ สี่ ศูนย์ สาม ค่ะ ศูนย์ หนึ่ง หก สาม นะคะสำหรับเบอร์นี้ add ไลน์เป็นเบอร์โทรได้เลยนะคะสำหรับรถคันนี้ Toyota Vios หนึ่งจุด ห้า อี ปี สองพันสิบเจ็ด สีเทาดำราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะผ่อนต่อเดือนประมาณ เจ็ดพัน นะคะสูงสุดนานถึง แปดสิบสี่ งวดนะคะออกได้ทุกอาชีพนะคะเครดิตดีนะคะลูกค้าจัดไปเลยนะคะลูกค้าออกรถศูนย์บาทค่ะติดแบ็คลิสต์ออกได้ค่ะขอให้คุณมีคนอ่ามี คนค้ำนะคะและอาชีพที่ชัดเจนนะคะสามารถซื้อรถคันนี้ได้แล้วนะคะสามารถมา test drive ได้ทุกคันค่ะเปิดทำการตั้งแต่ แปดโมงครึ่งค่ะถึง ห้าโมงครึ่งเลยนะคะใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะลูกค้าช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe แหม่มด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้แหม่มด้วยนะคะลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะแหม่มต้องขอตัวลาไปก่อนเลยนะคะลูกค้าและพบกับแหม่มในคลิปถัดไปได้ว่าแหม่มจะนำเสนอรถรุ่นไหนให้ลูกค้านะคะลูกค้าสำหรับนะคะวันนี้นะคะแหม่มขอตัวลาไปก่อนเลยสวัสดีค่ะ